สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา Holdงานมาฮาก่อนกับช่วง
ห้องงานมหากร รีเจนซี่
หายไปนานมา
หายไปนานสำหรับคู่นี้
ก คู่เนี้ยหายไปนานมาก
แล้วแฟนคลับห่วงถามตลอดเอาจริงไม่ใช่ไม่อยาก
ใช่
react อยาก react มาก
เออ
แต่มันไม่มีอะไรให้ react อ่ะ
ใช่แบบว่ามันไม่มีคอนเทนต์ให้เรา
เออ
ใช
react เนอะ
่คือช่วงนี้แบบว่าเขาก็ซุ่มถ่าย
เอ
อืมอืมอืม
ละครถ่ายซีรีส์ถ่ายหนังกันอยู่ด้วยไง
อ ใช่
ทำงานหนักทำงานหนัก
ใช
ใช่ มันมัน่เลยยังไม่ค่อยมีอะไรออกมาแบบเป็นคอนทงคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยเอ่อ
ใช่ ใช
ซึ่งอ่ะพูดก่อนวันนี้เรามา react อะไรคะคุณแม่
วันนี้มา react เป็น Uranus สองสามสองสี่เนอะอันนี้เป็น
อ่
อืม
คลิปเวิร์กช็อปอีกหนึ่งอัน
า
เป็นเป็น
เป็นอันที่ห้าละ
เป็น Special Vlog
vlog ที่ห้าแล้ว
เออ นี่น้องน้องไปไหนมาบ้างละ น้องไปเรียนขับรถ
อ่า
น้องไปฝึกดำนำ
ใช้
น้องไป
่
ดำน้ำสองรอบ
ดำสองรอบนี่
ขับรถรอบหนึ่ง
ขับรถรอบนึง
แล้วก็มีไปเวิร์กช็อปการแสดง
ใช่
การ
ด้วย
ใช่การแสดง
แสดง อ่าอันนี้ที่ห้าละไม่รู้น้องจะ
ค่ะ
ใช่
ไปไหน เหลือยานอวกาศกูอยากไปแล้วตอนเนี้ย
จริงอยากดูตอนเขาแบบถ่ายที่เอาแบบยานอ่วกาศอ่ะ
เออ ใช
ใช่ใช่
ล่าสุดก็มีให้เขาเปิดให้สื่อเข้าไปดูยานอวกาศด้วยไม่ใช่หรอ
เออ
แต่เราไม่ได้ไป
เออ น่าดิเขา
<laughs> เสียดายเสียดายเหมือนกัน
เออ
เสียดายอยากไปเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ไปอ่ะ
เออ ใช
อุ้ยแต่ว่าเห็นภาพออกมามันคือการจำลองยานอวกาศหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะ
่ อ
อื
เอือก็คือต้อง
ม
ม
สร้างใหญ่เท่าของจริงอ่ะ
ก็คือสร้างใหม่ขึ้นมาเลยถูกปะ
เออแบบสร้างใหญ่เท่าของจริงเลยไม่ใช่
ทุ่มทุนมาก
ไม่ใช่อันเล็กแล้วแบบว่าเอา ซี จี ไปใส่อ่ะ
อื
อืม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 
เก็ตว่าเออเพราะพอบางเรื่องเขาจะสร้างเป็นอันเล็กๆแล้วเอา
มว้าว ว
ซี จีไปใส่
ิ
อืมอืมอืม
แทน
สเกลแบบว่าฮอลลีวูด international ม่าก
ใช
กูว่าภาพยนตร์ออกมาจะต้องแบบว่ายิ่งใหญ่อลังการอุ้ยทุนสร้างเท่าไหร่วะเนี่ย
อืม นั่นน่ะสิ
ๆอุ้ยเป็นร้อยล้านมา
กูว่าหลัก กูว่าหลาย
อืม
มึง
ร้อยล้านอยู่นะ
โพ ซี จี อีก
อืม
สร้าง
อืม
ยานจริงอีกโอ้
โอ้เรื่องใหญ่
อืม
แม่แม่เอ้ย
นะเอาดีๆ อ่ะเราไปดู vlog นี้กันดีกว่าดีไหมคะ
นะคะ
ไปเลยจ้า
ต่อ
อืม มาแบบใหม่นะเนี่ย
เออใช่ไหม
แบบ
มา
อันนี้ยัง
ใหม่ใช
แบบใหม่เลย
อันนี้อันเก่ายัง่มี
อ่า
ไปไหนอ่ะ
เดินทางไปต่างจังหวัด
เอาไปขับรถไปอีกแล้วเหรอ
อุ้ยสายป่านเล่นด้วยเหรอ
เอ้า ใส่เออ
เอ้า
ไปสอนเนี่ยฟรีไดปะใส่ป้า
เอ
อ๋
น่า
อ
อ
เขาสายปั่นเขาฟรีไดฟ์นี่ใช่
ใช่ใช่ใช
อื
ไหม่
ม
อ่า
อ๋อมีทั้งขับแล้วก็มีทั้งดำน้ำ
อืม
ชอบสีเขาจังเลยอ่ะ
จริง
คือ ตอนแรกที่เจอกันก็คุยกับน้องแล้วก็สิ่งแรกที่ทำก็ก็คือ
อ่าแฟนสายป่าน
โยนความกดดันจากตัวน้องออกไปก่อน
อ๋อเป็นครูสอนดำน้ำด้วยอืม
ทั้งคู่
อ๋อ
แล้วรู้สึกว่าน้องเขา ดำ freedive แบบ ของเขาอะความความรู้สึกของเขาคือการ การทำมันแบบจริงจังเพื่อที่จะให้งานออกมาดีซึ่งน้องเป็นคนตั้งใจมากๆก็เลยเอาตรงเนี้ยออกไปก่อน
อืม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 
เหมือนเป็นจิตวิทยานิดนึงบอกว่าเดี๋ยววันนี้เรามาดำน้ำเล่นกันเพราะว่าก่อนที่จะเจอน้องอะน้องเรียนมาบ้างแล้วเรียนมาบ้างแล้วซึ่งตอนนี้เราไม่เราไม่ได้ห่วงเลย
อืม
ห่วงแค่ว่าน้องยังมีความกดดันอยู่ในตัวเมื่อไหร่ที่ free dive เป็นกีฬาที่เมื่อไหร่ที่กดดันและเครียดจะทำได้ไม่ดีต้องฝึก relax และสนุกกับมันจริงๆถึงจะทำได้ดี
จะเข้า
โอ้ยเออแต่น่ารักจริง
อืม
อ่าพี่ฟินมาสอนขับรถเอาพี่ฟินมาเรียนขับ
อ่า
ไม่ได้ขับรถ
รถ
จะเป็นการสอนแล้วทำไมพี่ฟินต้องเรียนพี่ฟินขับรถไม่เป็นเหรอ
อาจจะไม่เป็นหรือเปล่า
อืม รู้สึกเวิร์กช็อปกันหนักมากอะภาพยนตร์เรื่องเนี้ย
จริงเหมือนได้ทำอะไรใหม่ๆเยอะมากเรื่องนี้
ใช่
อ๋อขับรถเป็นอยู่
เอ้าขับรถเป็นแล้วเออทำไมต้องมาเรียนอ่ะแม่
แล้วมาเรียนทำไมอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ขับรถแข่งก็ไม่ใช่ปะ
ไม่ใช่
อ๋อ
หรือมาขับแบบไม่ใช่ออโต้ป่ะ
เออมาขับเป็นเกียร์กระปุกหรือเปล่า
อ่า ใช่ใช่ใช่ละ
อ้าวรถดับ
อ๋อนี่ไงเขาคัด
อ่าน่าจะมาเรียนแบบเป็นเกียร์กระปุก
อืม
พี่ฟีนน่าเครียดเวอร์
อืม
อุ้ย
อ๋อเขาสลับเขาเขาแบ่งกันไป
อ๋อ มึง เออ น้องน่ารักมากเลยอ่ะ
น่าดิ
เป็นตาเล็กมาก
เออ
ซิ่งละซิ่งละ
นี่เป็นไงล่ะ
หรืออาจเป็นการขับรถแบบสมัยก่อนปะ น่าจะเป็นสมัยก่อนที่แบบมีเกียร์กระปุก อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
น่ารักไอเตอร์คิตตี้
เอ้ยถึงที่ละ เก่งเกินครูให้กี่คะแนน
เพราะว่าน้อยมากเรียนแค่ไม่ถึงสี่สิบนาทีเลย
แต่เธอมาสายแล้วว่ะ
ได้เหรอ
แต่มาเรียนจริงๆนะสี่สิบนาทีน้อยมากคุณบอกว่าการที่เอากุญแจได้เรียนแค่สี่สิบนาทีน้อยมากน้อยคนที่จะ
นี
นี่
เธอรู้สึกยังไงเธอ ยังไงเพื่อตัดสิน คือมันตอนแรกคือก็คือไม่ได้คิดว่าแบบมันจะง่ายแล้วก็ไม่ได้คิดว่ามันจะยากแต่คิดว่าก็ต้องเปิดอนุญาตให้ตัวเองทำให้ได้
เอา
เอา
เหยียบคลัตช์เหยียบเกียร์แค่นั้นเองน้อยมากน้อยคนที่จะเอากุญแจได้
แต่เราออกถนนเนี่ยขยับ
อ๋อ
น้องนี้ได้ภายในชั่วโมงเดียว
ถนนใหญ่ไปประมาณ สี่ชั่วโมงในการออกถนนใหญ่
หลายกิโล
ประมาณ
ชีวิต
ต้องใช้ประมาณประมาณประมาณ
ออกไปชั่วโมงหนึ่งนะประมาณชั่วโมง
สี่สิบกิโลได้
สี่สิบ
เลิศทำถึง ชีวิตฉันมีชื่อรายการให้เธอด้วยนะเดี๋ยวเธอพูดดีกว่าว่าคือรายการอะไร
ชื่อรายการว่าถ้าพี่ปิงขับเกิร์ลฟินจะนั่งไหม
อ๋อ
<laughs>
ค่ะฉันเป็นตัวแทนเกิร์ลฟรีนครูนั่งไหมคะ
นั่งครับ
อ่า
บ๊ายบายค่ะทุกคนเจอกัน เก่งมาก
โอ้ยตาตัวเล็กตัวน้อย
บ๊ายบาย
อุ้ยหนู
อ๋
จบแล
จบแล้ว
้ วอุ้ยยังไม่หายคิดถึงเลยอ่ะ
อมามาสั้นๆมาน้อยแต่มานะ
จบแล้วครับ
อืม
มานะ
มาน้อยแต่มานะอุ้ยแต่ว่าเขาไม่เอารูปไอ้นี่ขึ้นแล้วว่าที่เราชมกันว่า
ใช่
ใช
สวยๆอ่ะ
ที่เป็นแบบว่ามาทะลุเจอกัน
่
เออ
อืม
อย่างนี้
เหมือนฟอนต์ก็ฟอนต์ใหม่ด้วยเนี่ย
ใช่เหมือนทำใหม่หมดเลยแล้วก็เว้นช่วงหายไปนานเหมือนกันนะวอล์กอ่ะ
อืม ใช
จริง
่
สงสัยไปแอบซุ่มทำอะไรสักอย่าง
ดัน
อืม
แอบซุ่มถ่ายแหละกูว่า
นันดี
ใช่
เขาถ่ายแล้วใช่ไหม
ถ่ายแล้ว
อืม
ถ่ายฉ่ำเลย
เรื่องเนี้ยเวิร์กช็อปกันหนักมากอ่ะหลายอย่างมาก
ใช่ จริง
ทุนเยอะแน่เลยอ่ะ
อื
จริงกูว่าทุนเยอะมาก
ม
โอ้ แล้วยังไงแม่ยังไงซีสำหรับการไปเรียนของน้องมันคือคือมันสั้นนะมันไม่ค่อยมี
ใช
อื
อะไรร่อบเนี้ย่
ใช
ม
แต่ว่าน้องน้องน้องเบควะน้องเบคน่ารัก
น้องเบย์
น่า
น่ารักมา
รักว่าแบบตะเล็กตะเล็ก
กใช
โอ่้แล้วยิ่งใส่ชุดที่มันแบบว่ารัดรูปอ่ะมันจะ
เหมือน
อืม
เห็นเออจริง
เบบีเลยอ่ะ
เพราะว่า
อย่างเงี้ย
ใช
คุมเพราะคุม่หัวด้วยไง
เบบีอ่ะ
อุ้ย เหลือแค่เอาน้องมาอุ้มไว้อย่างเงี้ยอ๋อแองอ่งแองเงี้ย
ใช จริงจริง
ดูน่ารัก
เบบีเลยจ้า
แต่รู้สึกว่าน้องเริ่มแบบคล่องแล้วนะ
อ่
อืม
เก็บอุป
า
เหมือนมีจับอุปกรณ์อะไรมันเริ่มคล่องแล้วไงเออ
กรณ์ทำนู่น เออ จริง นั่นแหละเราก็แบบเออพัฒนาเนาะ
อืมเริ่มรู้ว่าตัวไหนใช้ยังไงวิธีการดำน้ำต้องอะไรยังไง
ใช่ใช่ แล้ว แล้วเปลี่ยนครูฝึก
เปลี่ยนครูฝึกด้วยอืม
อืมฉันฉันว่าอันนั้นมันอาจจะเป็นแบบ
น่าจะเป็นเบื้องต้น
เออน่าจะเป็นคอร์สเบื้องต้นอันนี้ก็คือสำหรับแบบ
อ่า
ตำนานขึ้นมาหน่อยละ
จริงจังและ
จริงจังนักกีฬา
อืม
ใช
อะไรอย่างนี้ล่ะก็น่าจะไปเรียนกับเขาเรียกอะไรอะคนที่แบบมีประสบกา
มีประสบการณ์
รณ์แบบพื้นฐานอ่ะแน่นแล้วขยับเข้ามา
เออ แล้วสายป่านก็แบบเป็นนักแสดงด้วยไง
ใช
อ
ก็น่าจะได้
่
่า
คู่เลยว่า
อ่
อ่
แบบว่าสอนทั้ง
า
า
เทคนิคการแสดงด้วยแล้วก็แบบการว่ายดำด้วย
เอออุ๊ย ดีนะดีนะดีเลย
อืมอุ้ยดิถ้าเพอเพอสายป่านแสดงเรื่องนี้ด้วยปะเนี่ย
นั่นน่ะส
ไม่รู้เลยอ่ะแต่ก็ได้อยู่นะ
เอิอเราก็ไม่รู้อ่ะ อุ้ยถ้าแสดงก็จะได้ช่วยน้องเบคไง
อาจจะแสดงเป็นครูของเบ
ใช่ เออก็อาจ
เออ
กกี้หรือเปล่า
เออเป็นไปได้มาก
เออ เออเลิศ
เออ
รอลุ้นครับผม
ใช
รอลุ้นเลยก็ว้าวอยู่นะตอนเห็นน่ะเออ
่
จริง
แล้วก็ยังไงอ่ะพี่ฟีนขับรถ
พี่ฟีน
ขับรถเกียร์กระปุก
เกียร์
ทำไมต้อง
ตอนแรก
ปุก
ขับรถกระปุก
ตอนแรก เนี่ยอาจจะเหมือนที่อาจารย์บอกว่าแบบเป็นการแบบว่าแบบตอนสมัยเพราะว่าตอนที่เราดูเขาเรียกอะไรเป็นไพลอตป่ะที่พี่ฟินหน้าแก่ๆอะ
ใช่ ขับรถรุ่นเก่าๆใช่ใช่ อ่าอ่าอ่า
อืม
ที่อยู่ในชุดอะมันอาจจะเป็นการแบบว่า
อืม
ย้อนกลับไป
เป็นยุคสมัยเปลี่ยนผ่านอะไรอย่างนี้
อืม
อ
หรือเปล่าก็ไม่รู้
ื ม
เพราะเพราะว่าสมัยนั้นนะมันไม่ได้มีเกียร์ออโต้เหมือนสมัยนี้มันยังเป็นเกียร์กระปุก
เหมือนกัน อาจจะขึ้นยานอาจจะขึ้นยานไปตอนที่เป็นเกียร์กระปุก
อ่าอ่าอ่าใช่
ลงมาก็อาจจะมีออโต้แล้วก็ได
ใช
อ่
้เพราะว่าขึ้นไปข้าง
่
า
บนเวลามันผ่านไปเยอะกว่าข้างล่างอยู่แล้ว
อาจจะเป็นอีกเขาเรียกอะไรอีก topic หนึ่งเลยก็บอกว่าเอ้ยทำไมรถมันเปลี่ยนไป
อืม
ใช
อย่างเงี้ยหรอ
อ่า
่เป็นไปได้เป็นไปได้หรือไม่ก็อาจจะเป็นเรื่องของ
อืม
time machine ที่เราเคยเดากัน
อืมอืมอืม
อืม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 
ก็เป็นได้
อืม
โหทำไมดูลงทุนจังเลยอ่ะ
เนาะ
จริง
กว่าแบบหนังมันจะออกเรื่องนึงมันต้องขนาดนี้เลยเหรอวะ
จริง
นี่แค่แบบนี่แค่อันที่เขาถ่ายมานะแล้วมึงคิดดูอันที่เขาไม่ถ่ายมาอีก
อืม
ใช
อ่ะ
อืม
่
ไอ้เหี้ยต้องไปเรียนอะไรอีก
จริง
เวิร์กช็อปหนักเหมือนกันเนาะ
ไม่รู้ตั้งเยอะแยะ
หนักเลย
นั่นน่ะดิ
หนักมาก
อ่ะอืม
ไม่แปลกใจเลยที่แบบเขาจะหายไปอ่ะ
ใช
ใช
ช่วงเนี้ย
่
่แบบน่าจะไปคุกคีกับกองถ่ายเวิร์กช็อปแล้วก็
เออ
อืม
วนๆอยู่อย่างเงี้ยเนาะ
ใช่แล้วปิ่นพงปิ่นพักอ
พอมีปิ่นพักอีกี
กโอ
แล้วก็อาจจะ
อืม
้ย
มีงานเดี่ยวอะไรของตัวเองอีก
ใช
อ๋อใช่พรีเซ่นตงพรีเซนเตอร์
ที่เราไม่รู้ได้เอ
ออก
อะไรอย่างเงี้ย
อ
อีเวนต์
ว้าวงานฉ่ำกูบอกเลย
เออ แต่ดีแล้วช่วงนี้พักเรื่องคอนส่งคอนเสิร์ตอะไรไปก่อนเนาะ
อืม
ใช่
เอ็นดูเขา
ฉันว่าน่าจะไม่มีช่องว่างอ่ะแค่พักหายใจฉันก็น่าจะหาเวลายากเหมือนกัน
อืม จริง ใช
อันนี้คือแฟนคลับต้องประมาณว่าถ้ามีอีเวนต์อะไรอ่ะอยากเจอต้องรีบไปเจอนะ
่ ต้องไปตาม่เอาตรงนู้น
ใช ใช
เออไม่
่
เนาะ
งั้นมันก็คือแบบโหกว่าจะเจอเขาว่ายากนะเขาไม่มีเวลา
ก็จริงใช
ใช่เพราะกำลั่งผลิตชิ้นงานอยู่ไง
อืม
อืม
เออ
อืม
โอ้ยเด็กสองคนนี้ไปได้ไกลเหมือนกันนะไกลมาก
ไกลมา
จากทฤษฎีสีชมพ
ก
ใช
เรื่อง
ู
่
เรื่องแรกอ่ะ
ใช่
ไม่ใช่เรื่องแรกปะ
มีอีกเรื่องหนึ่งอ่ะ
แอบรักเหรอแอบหลงรัก
เออ ใช่ใช่ใช่เรื่องนั้นเรื่องแรก
แต่หมายถึงว่าเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะแบบ
คู่
เรื่องที่ทำให้ทุกคนแบบว่ารู้จัก
อืม รู้จัก
รู้จักเออ
อืม
แล้วแบบเป็นเปิดศักราช Girl Love Thailand นะ
ใช
ใช่อันนี้
เอาจริงปะ
่
พูดได้เลยนะว่าคู่นี้บุกเบิ
ใช่
ใช่คู่นี้บุกเบิกมากแล้วเวลาเราพูดคำว่า
กของจริงอ่ะ
girl love girl love ทุกคนจะพูดว่าฟรีนเบคเหรอ
จะนึกถึงสิอ่าจะ
ฟินเบค
ฟรีนเบคเห
นึกถึง
หรอ
รอ
ทฤษฎ
ทฤษฎี
อะไรอย่างเงี้ยเออ
ีอืม
หรอ
นี่ล่าสุดนะฉันไปฉันไปแบบคุยกับลูกค้าพูดถึงเรื่อง girl love อ่ะเขาบอกว่าอ๋อเป็นแฟนคลับฟรีนเบคค่ะอย่างเงี้ยแบบโอ้โห
อืม
ส่วนใหญ่จะเจออย่างนี้ทั้งนั้น
ใช
ใช
เลย
่ขนาดว่าแบบว่าเป็นลูกค้าเราอ่ะคืออายุต้องแบบว่า
่
อืม
มากกว่าเราไปหน่อย
ใช
อืมอืม
นึงแล้วอ่ะ
่
อืม
ก็คือเขาตกได้แบบทุกทุ
อืม
ทุกทุกยุค
กรุ่น
ใช่
ทุก
ทุกยุค
ใช่
สมัยทุกวัยเลย
อืม มันมันด้วยความน่ารักแล้วแล้วก็
ใช
อืม
ความธรรมชาติ
่
ใช
อ่ะ
่
อืม
ใช่
อืม
ทำถึง
ใช่ถึงทำถึงจริงค่ะคุณ
อืม
ทำถึงมาก
นะ
แล้วก็กลายเป็นว่าแบบเหมือน Talk of the Town ไปเลยอ่ะเป็นแบบเขาเรียกอะไรเป็นคู่ดังอีกคู่หนึ่งเป็นดาราดังไปเลยอ่ะ
ใช่ คือมันไม่ใช่ทุกคู่ที่จะออกมาแบบเนี้ยแล้วมันจะเออจะ
แล้วปั้งเออ
อืม
ปั้งไปเลย
มัน
แล้วก็คิดว่าน้องก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะป่ระสบความสำเร็จได้เบอร์
ไง ใช เ
ใช่
นี้
ออ
ใช่
บนวัดไหนอ่ะ
อุ้ยน่าจะเป็น น่ะฉันว่าเรื่องดังอ่ะมันเป็นเรื่องของเขาเรียกอะไรฝีมือโอกาสแล้วก็เวลาเออ
มัน องค์ประกอบรวมๆ อืม
การสนับสนุนอีกถ้าถ้าเกิดว่ามาในยุคที่ประเทศไทยไม่ได้เปิดรับอ่ะก็อาจจะไม่
ยังไม่มีแบบกฎหมาย แอล จี บี ที คิวไอ
ใช
อะไรอย่างเงี้ย่เนอะมันอาจจะไม่บูมเท่าเออ
เออมันอาจจะยังไม่เปรี้ยงขนาดนี้เออแต่อันนี้คือน้องแบบถูกที่ถูกเวลาแล้ว
บทมันส่งด้วย
ใช่แล้วด้วยความสามารถของน้องเองอ่ะก็ว่าไม่ได้มันก็แบบชายอ่ะ
อืม ใช่น้องเขาเล่นถึงด้วยไงคือถ้าบท
อืม
อะไรอะองค์ประกอบโดยรวมโอเคมาแล้วแต่ถ้าแบบไม่มีฝีมืออย่างเงี้
อืมอืมอืม
เออมันก็จบไงแต่อันนี้คือมันมันครบอะแล้วมันถึงถึงเวลาของเขา
ยมันก็จะไม่ส่งอ่ะเออ ใช่
ใช
แล้วอะอื่ม
ใช่ เห็นหลายอย่างแหละหลายเรื่องหลายหลายหลายเคสที่แบบว่าจะอย่างเงี้ยเหมือนแบบเห็นมาตั้งนานแล้ว
อืม
อืม
ไม่
ไม่ไม่ไม่
อืม
เปรี้ยง
ชายสักทีเออ
เออ แต่แบบพอถึงจุดของเขาแล้วอ่ะก็คือแบบปูม
เออ
ใช่พลุแตกเลย
ทุกอย่างมันต้องส่งกันไปหมดอะตัวน้องเองก็เขาเรียกอะไรจะต้องไม่หยุดความ
อืม
ใช
พยายามอะ
ใช่
ถ้าแบบว่าโอ๊ยพอแล้วหน่อยอะน้องก็จะไม่มีวันนี้
ใช่ก็
อืม
อันนี้คือแบบน้องสองคนก็พยายามมามากอะ
จริง อื
ใช่ใช่ใช
ม
่
อุ้ยขนลุกแทนภูมิใจแทน
แต่แต่จริงๆนะเหมือนโยพูดอะแบบว่าพอพูดถึงซีรีส์ girl love อะเราจะนึกถึงเรื่องแรกก็คือทฤษฎีสีชมพูเลยจะนึกถึงฟรีนเบคตลอด
ใช่ ใช่
เพราะว่ามามาเหนืออยู่แล้วอะเอาจริงๆมาเหนืออยู่แล้ว
ใช่ใช่ แล้วเวลาเราพูดอะ girl love girl love ไปขายลูกค้า girl love girl love อย่างเงี้ยฟินเบคเหรอคะ
ใช่
อื
ฟรีนเบค
ฟินเบคเหรอคะอย่าง
ม
อืมเป็นมันเหมือนเป็นลายเส้นเขาแล้วอะเออ
เงี้ยอืม ใช่ใช่ถ้า girl love ต้องฟินเบค
ใช
ใช่
่
แต่ว่าปีเนี้ยก็ girl love ก็ฉ่ำ
ช่
ฉ่ำ
มง
ำตั้งแต่
มาก
เออ
ต้นปีเลย
เพราะว่าลากมาตั้งแต่ปีที่แล้วช่วงปลายๆอะเนอะแล้ว
อืมใช
อืม
ก็เนี่ยมาจนถึงตอนนี้
่
อืม
เลย
ก็ดีใจที่ประเทศไทยยอมรับเรื่องพวกนี้มากขึ้นแล้วก็แบบเขาเรียกอะไรเปิดรับ
จริง
girl love มากขึ้นเหมือนที่ boy love บูมอ่ะ
อืม
ถูกต้อง
อืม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 
สักวันหนึ่งก็คงจะบูมพอๆกันอ่ะ
อืม
ใช่ใช
เออก็ก็ดีได้เห็นอะไรใหม่ๆชอบ
่
ใช่ครับผม
อ่ะกลับมาที่น้องสองคน ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากคำว่าเก่งมาก
ใช
อืม
อืม่ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะเพราะว่ามันสั้นด้วยไง
คือเอาจริงเห็นถึงความพยายามทุกอย่างที่น้องๆทำอ่ะคือเขามีความตั้งใจมีความมุ่งมานะอย่างเงี้ยเขาก็คือเราเราเป็นแฟนคลับเองอ่ะเราเห็นนักแสดงของเราแบบมีความตั้งใจจะผลิตผลงานให้เราดูเงี้ยอุ้ยมันปลื้มนะมึง
อืม ใช่ ใช
เหมือนมันคุ้มค่ากับการ
่
ใช่
รอคอย
เออเออ
ใช่ใช่
เราเองในฐานะแฟนคลับอะก็ต้องตอบแทนความพยายามเขาเหมือนกันนะ
อืม ใช
<coughs> โดยการสนับสนุน
ก็ต้อ่ง
ใช
สนับสนุนไปดู่ใน
อืม
ใช
โรง
ใช
เอ่ออย่าไป่ดูช่องทางธรรมชาติ
เอ
ไป
อืม
อ
สนับสนุนเพราะว่าทุกเม็ดเงินของเราอ่ะมันก็เป็นผลตอบแทนของเขาอะไรอย่างเงี้ยเออ่แล้วเผลอๆถ้าเกิดว่าเรื่องเนี้ยมันเปี้ยงป้างเอ่ยใดอ่ะน้องอะมีโอกาสได้แบบต่อยอดอะไรเยอะเผลอๆไปฮอลลีวูด
ใช่ใช่ใช่ใช ใช่ฉันคิดเหมือนกัน
อันนี้ไปแบบอินเตอร์ได้สบายๆเลยไปตีตลาดต่างประเทศได้สบาย
ใช่
อืม
มากกูบอกเลย
ฉันว่าอาจจะได้ไปเหยียบแบบคานเมืองคานวะ
จริง อืมอืมอืม
เพราะเพราะ
เออ
อืม
ว่าแบบว่าในหนังก็มีการแบบว่าใช้ภาษาอังกฤษด้วยกูว่าเขาอาจจะตั้ง่เป้าตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ใช
ว่าตีตลาดต่างประเทศ
เออ
อื
นะอย่างเงี้ยเอ่
ใช แบบมัน
ม
อ
ขยายฐานไปเลยว่าแบบโอเคฐานเราที่ไทยได้ประมาณหนึ่งแล้วเรา
อืมอืม
อืม
ไปต่างชาติบ้างดี
อืม
อืม
กว่า
อืมอืม
อืมอืมเพราะว่าคอนน้องที่ต่างประเทศหลายๆประเทศอะก็เต็มเต็มเต็มเออ
อืม แฟนมงแฟนมีตเนาะอืม
ทีมงานเองก็ทุ่มทุนอะเข้าใจปะคือคือบางอย่างอะใช้
อื ม
ซี จี ช่วยก็ได้
อืม
บางอย่างใช้ตัวแสดงแทนก็ยังได้
อืม
อืมอืม
เลยอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือต้องการความเลียว
ใช
ต้องการ
อืม
่
ความสมจริงอะไรเงี้ย
อืม
และเนี่ยคือเวิร์กช็อปอะคือถ่ายมาเท่านี้แต่จริงๆเขาไปเวิร์กช็อปกันกี่ร้อยกี่ล้านครั้งอะเรา
ใช่
ใช่ใช่ใช
ไม่รู้นะเออ
ใช่
อืม
เพราะทีมงานก็คือแบบทุ่มกับน้องมากทุ่มกับภาพยนตร์เรื่องนี้มาก
ใช่ อืมจริงแล้วบางทีเบื้องหลังอย่างเงี้ยบางอย่างแบบลงไปใต้น้ำอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้เห็นแบบที่เขาถ่ายมาเป็นเบื้องหลังแบบว่าดำลงไปมุดอะไรลงไปอย่างเงี้ยแล้วคือแบบสภาพจริงมันจะขนาดไหนอ่ะ
อืม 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 อืมอืมอืม ใช่
อืม
เออ
แล้วใต้ทะเลอ่ะน่ากลัวมากเลย
ใช
น่ากลัวจริ่งน่ากลัวคือถ้าพูดถึงอ่ะใต้ทะเลถึงแม้มันจะมองเห็นแบบเป็นพื้นที่กว้างอ่ะแต่มันคือพื้นที่แคบๆเองนะ
นะ อืมแล้วมัน
มันสามารถดูดแล้วไปปุ๊บ
ใช
ใช่
แล้วเราหายไป
่
แล้วมัน
ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้เลย
แล้วมันมืดอ่ะเก็ตปะ
ใช่แล้วมันมืดถึงแม้จะมีไฟส่องอยู่เราก็ไม่รู้ว่ารอบข้างมันจะมีอะไรออกมาอะไรอย่าง
อืม
มันก็คือแบบเป็นการผลิตชิ้นงานที่ค่อนข้างเสี่ยง
เงี้ย อื
ใช่
มาก
ม
แต่ก็นั่นแหละมันเพื่อความคุณภาพอะเนาะ
อืมอยากให้ทุกคนรอดูกันนะคร
อยากให้ทุกคนรอดูแล้วก็
ใช
ับ
่
ตามไปดูแล้วก็สนับสนุนทั้งทีมงานแล้วก็น้องๆเลย
ใช่
ใช่ไม่อยากดูแล้ววะ
อืม
จริง
ใช่เดือนเดือนไหนนะคะหกมิมิถุ
อยากดูมาก มิถุน
มิถุน
มิถุนา
า
าใช่ครับมิถุนา
เนาะ เดือนพายมันใช่ไหม
ใช่เป็นพายมันพอดี
ใช่ใช่ใช่
อืม
ก็กลางปีพอดีพอดีเลย
กลางปีอุ้ยนี่ก็นี่ก็
ใกล้แล้ว
อันนี้ก็เพิ่งเริ่มเมษาเอง
ใช่
เออ
พฤษภาคมอุ้ยอีกสอง
ประมาณสองเดือน
สี่อีกสองเดือนอุ้ยแล้วเขาถ่ายจบแล้วเหรอนะ
เดือน นั่นน่ะสิ
น่าจะถ่ายกันมาได้ประมาณหนึ่งแล้วนะเพราะว่าถ้าจะออนมิถุนาแล้ว
เออน่า
อืม
ก็
มันน่าจะต้องเป็น process ของการตัดต่อได้แล้วว่า
ใช่เออคิด
อืม
สองเดือนเนี้ย
ต้องเป็น post production แล้วค่ะ
ใช่
ใช่ใช่
เนี่ย
ไม่ไม่
ใช่
เออ
งั้นนะทำทำงานกันไม่ทันนะคะ
ใช่
น่าน่าจะ
ใช
แล้วมันไม่
่
ถ่ายเสร็จแล้วมั้ง
ใช่ซีรีส์ที่แบบถ่ายไปตัดไปได้ไงออนไปตัดไปได้
อื ม
อืมอืมอืม
ไงอันนี้มันภาพยนตร์ไง
มันต้องจบทีเดียว
ภาพยนตร์
ใช่
แล้วก็ต้องส่ง
ฉันจะไปดู
เราจะไปดูด้วยกันค่ะแม่
เออเราจะต้องไปดูด้วยกัน
ใช่
เออเราจะต้องไป
แน่
แม้จะไปนั่ง react ในโรงไม่ได้ก็ตามแต่เราเอามารีวิวได้ไง
ดูด้วยกัน เรามารีวิวเราเอามาเมาส์มอยกัน
เออ ว่าแบบโอ้ยเนี่ยไปดูมาแล้วจ้า
เออ
ๆเออเอ
ประมาณนั้นประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าอินจริงๆกับเวิร์กช็อปเขาว่าเอ่อเอาเป็นว่าไม่มีอะไรพูดละกันคลิป
อ ใช
ค่ะ
นี้แต่ว่าพวกเราอะติดตามฟรีนเบคอยู่ตลอดนะ
ใช่
อืมอืมอืม
แม้ว่าจะไม่ค่อยเห็นเรามา react หรือเอยใดอะไรอย่างเงี้ยแต่เราติดตามกันอยู่ตลอดนะถ้ามีอะไรปล่อยออกมาพวกเราก็เก็บมา react หมดแหละแล้วก็ยังสามารถเคาะลงพวกเราได้อยู่เหมือนเดิมนะจ๊ะ
ใช่ จริง อืม ใช่ ถูกต้องครับ
ไม่ได้หายไปไหนเลยเธออยู่เนี่ยแหละ
อยู่นี้แหละอยู่นี้แหละ
โอ้
สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้พวกเราด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามสำหรับวันนี้ลาไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย